อ้าว
อ๋อ
ครับ
เนี่ยลุงสุรินทร์เนี่ย
อ๋อลุงสุรินทร์เออ ก็อ๋อที่นั่นนะ
ใช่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 
ไม่ต้องห่วงหรอกผมก็ว่าไปตามนั้นแหละ
ผมเออ ผมทราบเพียงแต่ว่าไอ้
ครับ
วันหนึ่งคือการไฟฟ้าเนี่ยชักไม่ค่อยปกติ
ประธาน
เพราะ
พิธีนะครับ
ตอนรังวัดอะที่ดินที่บอก
เรียนครับ ท่านนายอำเภอทองผาภูมินาคสว่างราชการในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิของเรานะครับได้ตรวจเยี่ยมพี่น้องชาวชนเผ่าต่างๆนะครับพี่น้องเกษตรกรที่มาร่วม
น่าจะหลายไร่อยู่
งานวันผลไม้ของดีอำเภอทองผาภูมิ
นี่เป็นอีกเรื่อง
และสืบสานประเพณีบ้านทางวัฒนธรรม
คือคือผู้ว่าโอเคเพียงแต่ว่าเจ้าที่กรมอุทยานไม่ไม่ธรรมดา
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในปีนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านอย่างสูงยิ่งนะครับ
ครับก็ไม่เป็นไรผม ก็ รายงานไปแล้วแหละว่า
วันนี้ท่าน
ต้อง
เยี่ยมชมชนเผ่า
ที่เขาอะนะ
ไทยอีสานของเรานะครับจาก
เรา ก่อน
แต่
ตำบลชะแล
ลุงสุรินทร์เจอกับผู้ว่าบ่อยอยู่แล้ว
นะครับซึ่งมีความสวยงามโดดเด่นไม่แพ้
บอกว่าผู้ว่าโอเคอยู่แล้ว
ครับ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 
ที่ใดเช่นเดียวกันนะครับและมีการแสดง ให้ ได้รับชมกันผ่าน
โอเคครับผู้ว่าครับ
ครับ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 
ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ